เอ๊ะพื้นที่ข้างๆต้นกล้วยนี้ระหว่างต้นกล้วยสองต้นนี่ ทำอะไรดีให้มันเกิดประโยชน์เนาะ โอเคพี่น้องผมคิดออกแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ เดี๋ยวผมจะปลูก ตะไคร้ไว้ดีกว่า เพื่อโอกาสหน้าตะไคร้มันจะ เจริญเติบโตงอกงามมาจะได้ตัดไปทำกับข้าวกันมาดูกันวิธีการปลูกของผมเป็นยังไงติดตามชมนะครับ
นอนกินนอนกินนอนกิน
อ่ะพี่น้องมาขุดหลุม ปลูกตะไคร้กัน นี่ครับที่ว่างๆเนี่ย ที่ว่างเรา นี่ครับตะไคร้เรา มาดูวิธีการปลูกใกล้ๆพี่น้อง ลมโชยมา พัดให้รันจวน ชวนชวนชวน คิดถึงเธอ ยามค่ำ นดึกดื่น ไม่มีเธอ วันนี้นอนละเมอ คิดถึงแม่รันจวน ต้องมัวนะครับ <laughs> เอา ตักเข้าไป เดี๋ยวมันก็จะ แม่ฝันนอนละเมอ นี่ ปลูกง่ายครับ ไปปลูกอีก หลุม อืม คิดถึงเธอ ไอ้หลุมหนึ่งพี่น้อง นี่ ตรงนี้ ลมโชย พัด รันจวน พัดเบาเบา ชวนให้คิดถึงเธอ ที่ยังรักยังมั่นคง คิดถึงเธอเสมอ ยังฝันนอนละเมอ คิดถึง เธอ ว้าดินเหนียว ลมโชยไกล ชวนให้ใจหวั่นไหว ใส่เข้าไป ปลูกง่ายครับ ช้ำๆก็ขึ้นแล้ว คิดถึง โอเคครับนี่ เดี๋ยวก็ เขาก็จะเริ่ม แทงรากแล้วก็แทงยอด ก็ออกมา ตะไคร้ปลูกง่ายครับ ขุดฝังฝังก็ขึ้นแล้ว เป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ เป็นพืชที่ทนต่อโรคด้วย ก็ถ้าปลูกไว้กินนี่ ง่ายๆเลยแต่ถ้าใครจะปลูก เชิงพาณิชย์ เพื่อที่จะส่งขายตามตลาด ก็ทำได้ครับ แต่ต้องทำในปริมาณมากๆแล้วก็ หาตลาดส่ง โอเคครับผม อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าหาคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นี่ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ลมโชยมาพัดให้รันจวนชวนชวนชวนให้คิดถึงเธอ ไปแล้ว <laughs> นี่แหละครับบ้านนอกคอกนา มันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง